สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ user นะคะ สวัสดี สิบสี่ ล้าน user นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ user นะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอบคุณหัวใจทุกดวงด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้จัดมีหัวใจอยู่แปดร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ สมาชิกนะคะ ครบพันนะคะเออขอประชาสัมพันธ์นะคะครบพันเราจะฉลองห้องกันนะคะ ฉลองหัวใจครบหนึ่งพันดวงนะคะ ขอบคุณทุกๆ user สำหรับการรัวใจนะคะเมลอนให้น้องเต้นหน่อยสิ จัดค่ะจัดค่ะ เดี๋ยวต่อจากซื้อแกงเป็นเมลอน
หืม ใครเต้น
สวัสดีคุณออสค่ะ
เพลงเมลอนน่ะให้เต้นนะ
น้องใจน้องใจเต้น
ไม่ถ้าเป็นเพลงเมลอนนะไม่เต้นถ้าเพลงอื่นจะเต้น
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเพลงนี้ไง
เอ้ยร่อนหน่อยเด็ก ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ก็ร่อนไม่เป็นเนี่ยถึงบอกว่าไม่เต้นไง
ร่อนเนี่ยร่อนแบบนี้เนี่ย ร่อนแบบเนี้ย
เต้นไม่เป็น
เหมือนท่ากวนม่วงเลยว่ะ เออ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเจนะคะ สวัสดีสิบสามล้าน user นะคะขอบคุณทุกๆ user ค่ะ
ไม่ถ้าเปิดเออเพลงเนี้ย
สวัสดีนะคะสวัสดีพี่วรรณาค่ะ
ให้ เออขุนแผนหน่อยพี่ของดอนสอนระเบียบเนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็เพลงที่ใจขอแหละ
มึงอะไรกับดอนสารระเบียบเนี่ย ขอเพลงให้มันวัยรุ่นวัยรุ่นเขาจะได้เราวัยรุ่น ขอเพลงด้วย ขอเพลงเขารู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
ธรรมดาเนี่ยใจมันลุ่มจ้าบกี่รอบแล้วล่ะ
เออ สวัสดีค่ะคุณออฟฟี่นะสวัสดีคุณแอดนะคะพยาบาลนะ ร้านผัดไทยเมืองเพชรนะคะยินดีต้อนรับทุกๆ user นะคะ ขอบคุณสิบสามล้าน user ที่อยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาค่ะเข้ามาหาที่นั่งเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ user ค่ะ สั่งอะไรว่าไปสั่งอะไรว่าไป นั่งโต๊ะไหนเรียกเด็กเสิร์ฟนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ user นะคะเสิร์ฟความสุขความสนุกและรอยยิ้มให้เพื่อนๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะแม่เล่งเดียวสวัสดีนะคะ
ขณะนี้คุณกำลังฟังดีเจ
สวัสดีค่ะคุณพลแสน คุณพลแสนสหการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เต้นแล้วได้อะไร
ค่ะ
ขอบค คุณนะคะขอบคุณสิบห้าล้าน user นะคะ ทักทายกันได้นะคะ ทุกคนค่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆได้นะคะใครยังไม่ได้เกี่ยวก้อยกันนะคะเกี่ยวก้อยกันกลับบ้านไปเลยนะคะ
เต้น เต้นไม่เป็น เต้นของพี่นี่นะ
เออ เออนี่แหละ เนี่ยวัยรุ่นสุดๆวัยรุ่น
วัยรุ่นอย่างใจมันตกกระป๋องแล้วพี่
เออ สมัยวัยรุ่นพี่เต้นกวนกว่านี้อีก โดดไปจับ เออเมลอน
เชื่อไหมตอนนั้น
น้องใบเฟิร์นนะคะ
รอดไม่เป็นอ่ะ
สวัสดีพี่อูค่ะสวัสดีนะคะพี่อู
เพื่อนจากคนนี้มัน น่ารักสดใสจะมีหัวใจไว้กินเพียว
ยินดีต้อนรับนะคะ
มีทาง
สวัสดีสิบเอ็ดล้าน user นะคะ
เอาละคืนนี้มีเซ็กตุ้มเล็งแน่ๆเชียว ไปน้ำมันน้ำพันลันปันปันมาบอกคืนนี้ไม่แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง หัวตังก็มาหัวจิกก็มาก็ไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเต้น
เพลงอะไรพี่
อีเมมันเต้นยัวแล้ว
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยจะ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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสู้เขา
เมลอนเมลอนเลย
อะไรอะ รอดไม่เป็นเปลี่ยนใจนะเออรอดไม่เป็นเปลี่ยนใจนะเว้ย
รอดเลยสาวสอง
เออเปลี่ยนใจเป็นใครคะ อย่าบอกว่าเปลี่ยนใจไปที่พี่ซาร่านะ
ไม่รู้อยู่แล้วมีแต่หลายใจ
เออ พี่ซาร่ายังโสดอยู่ เออน้องสอนก็น่ารัก เออ
เห็นไหมมีสาวๆตั้งสองสามสาวสี่สาว
ไม่คุณขุนแผนเขายังจีบไม่ครบ
เปลี่ยนใจเถอะ
จีบได้ทุกจอค่ะจีบได้ทุกจอ โสดค่ะโสด
มันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาพวงเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เลิกเลิกอะไรเลิก
เมลอนเมลอนเลย
เลิกเล็ก เลิกเล็กน้อยสวัสดีค่ะเล็กเล็กน้อยน้อย เล็กเล็กน้อยน้อยสวัสดีค่ะ เออตามองไม่เห็น
คุณชอบหมาผมชอบหมา
พี่ซาร่าช่วยหน่อยค่ะ
ไม่ได้เป็นหรอกสองสิบ
ใครไหลใจ
ผมกดไลค์เวลาไปเจอเมลอนนะผมอยากกด กดไลค์ชวนจ้าขึ้นหูไปดูจ้าทิ้งจางสักทีได้ไหมโอ้ยทิ้งน้องน้อยเสียวท้องน้อยผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อย
มีแต่คนรักหลอกๆอ่ะ
ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็คิดถึงใจหนึ่งก็ห่วงใย
หลอกให้เราเต้น
ฉันผิดไหมที่หลายใจกับเธอ
ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็คิดถึง
เมลอนเมลอนเลย
ใจหนึ่งก็ห่วงใย ฉันผิดไหม ที่หลายใจกับเธอ
คารมคมหอม
เห็นไหมเขาบอกหลายใจกับเธอ ถ้าเรายิ่งอ่านภาษาไทยเดี๋ยวลิ้นจะพันกันด้วย
สามใบเถาสวัสดีค่ะ จะเบาเพลงหน่อยเออ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณขุนแผนนะคะสำหรับดอกกุหลาบมาเป็นสวนมาเป็นสวน อะไรขนาดนั้นความรักดูเดิม อะไรเนี่ย มาเป็นสวน เด้อดอกไม้ โอ้กุหลาบแด
สงสัยคงจะให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกแล้วถึงจะลุกเต้น
ง สวัสดีค่ะคุณแอดมินนะคะแอดมิน ผมหอมจอเล็กนะคะ
ขอบคุณค่ะ เพลงอื่นพี่ถึงจะเต้น
อืม เพลงอะไรวะ
อืม
เพลงอะไรวะ เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรที่พี่ชอบเปิดอะ ยาหยีก็ได้มั้ง
เต้นกันไหมลุง
ไม่ยอดยาหยี
เต้นกันไหมลุง
ใจมันจะเต้นเพลงนี้ กูรู้มันจะเต้นเพลงนี้ อ่ะจัดให้ใจใจ
ดิ้นกันไหมลุงไม่ใช่เต้นกันไหมลุง
อ่ะเต้นเนี่ย
เต้นแค่เพลงนี้เพลงเดียวนะ
เออเออเต้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เพลงอื่นไม่เต้นนะ
คุณคุณแผนเขาจะได้โยนนะปลาวงปลาวานมา
ก็บอกว่าเต้นไม่เป็น <laughs> แค่ไอ้ใจหัวใจอุ้มใจพี่เนี่ยก็ให้มันได้ก่อน
แต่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  เออ
ไม่อุ้มใจ
เชื่อผู้ใหญ่เด็เออผู้ใหญ่ดูไม่ผิดหรอก
ให้ผู้จัดไง จะเต้นได้ไหมอ่ะ
พี่ซาร่าดูแล้ว สวัสดีค่ะน้องนุ้ยเฮงๆนะคะ
เปิดดังอีก
เฮงๆรวยๆนะคะ เอ้ยนี่เด็เออจับอ่ะ เออนี่แหละ เย่าไปน้องเย่าไป
รถไฟก็มาปลาวาฬก็ม
ไม่มีอุ้มใจมีแต่อุ้มลิง
ี
อุ้มลิงแดง เอ้ย
งงเดินเข้าไปผิดที่
จะจะ
เสียงเพลงดังสนั่นนึกว่าฝันจนหัวหมุนสาววัยรุ่นเดินเข้ามา
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณนุ้ยนะคะสำหรับการรัวใจนะคะ เห็นกันไหมลุง
ว่าไงนะ
ติ้นตินตินกันไหมลุงต้องไปลบประวานพี่สลาบอก
ต้องมาแล้วก็ต้องแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่เรียกร้อง
เอามาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้ว มาแล้วครับหมีครับหมีครับ ติดกันไหมลุงอยากได้รถไฟไปหัวลำโพง
พี่เหรียญเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณคุณแผนแสนสถานนะคะขอบคุณสำหรับมีตัวโตๆนะคะให้น้องใจใจดีสิบเก้านะคะขอบคุณนะ อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ Come on อ่ะ Come on
เปิดจอแล้วมันก็เต้น
ตะลึงค่ะเดี๋ยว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  เอาเพลงนี้ก่อน
ไม่เต้น
เออ come on come on ต่อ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 เร็วเร็วต่อใจใจ นี่ไงหลุดโลกไงเออ
พี่ได้ยินแต่เสียง หัวเราะพี่อ่ะ
Come on
ไม่ได้ยินเสียงเพลงสักหน่อย
เอาเหรอไม่ได้ยินเลยเหรออ่ะเปิดให้ ยกเข้าไปยกเข้าไปเออนั่นแหละเอออย่างนั้นสวย อ ยกเข้าไป ยก ยกเข้าไปให้มันหลุดโลกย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 กเข้าไปให้มันหลุดแม่เจ้าโวย เออ ให้มันหลุดโลกอะ เตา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 มาแล้วใจใจ ไปเลยเอาหมาไปเลี้ยง เอาหมาไปเลี้ยงหนึ่งตัว ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณขุนแผนแสนสถานนะคะสำหรับหมาดุกดิกค่ะ หมาตดเป็นหัวใจ
เธอมันใจร้ายจังมาทำสใจฉันพังฉันไม่
เออ ดีใจจะที เต้นไปเต้นไปเร็วๆขอให้หมาแล้วเต้นเร็วๆเออ
ความรักฉันที่มี ถูกเธอมาทำย่ำยี
เต้นให้คุ้มค่าหมาหน่อย
ที่เดินอย่างนี้ฉันเลยเบี้ยวไป
ลำไยไหปลาร้าใช่ไหมนั่น
งงใจมันยังไม่ปลง
แต่ว่าเธอว่าเธออยู่ไหน
เพราะว่าเธอคนเดียวใครว่าฉันบ้าก็เอา
เมาฉันก็ไม่เมาแต่จะโยกจะโยกยันเช้า โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอะ ไอ้โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกจ้ะ โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอะ สวัสดีนะคะสวัสดีเก้าล้าน user นะคะ ไม่ธรรมดา ธรรมดาซะที่ไหน ไอ้โยกเข้าไป
ไม่ติดนะคะเชิญ
เออหันตูดด้วย อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละเจ๋งว่ะสวัสดีพี่โยหยวนโยหยวนเต้นค่ะเต้นค่ะน้องจ๋า มีหันหลังด้วยเออ
ลืมเธอไม่ได้สักที
เออ
เธอคนเดียวที่มีกลับหนีฉันไปสักไกล
จ้ะจ้ะ
ฉันรักใครรักจริงไม่เคยทิ้งใครสักครั้ง
เออเออเออ
เธอมาทำสะพังเจอ อยู่ก็ยังไม่
เออไอ้สวยสวยเต้นไปเต้นไป
ใจมันยังไม่ตรงได้แต่เพ้อว่าเธออยู่ไหนเพราะว่าเธอคนเดียวใครว่าฉัน
เออ สวัสดีคุณอุไรวันนะคะ ฉันบ้าก็เอา
เมาฉันก็ไม่เมา
ไม่เมาแต่จะโยกจะโยกยันเช้า ยกเข้าไปให้มันหลุดโลกนะนะ ยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอะ ยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอะ สวัสดีนะคะสวัสดีเก้าล้าน user นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆ user นะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ ใจค่ะ พี่เก๋เดี๋ยวตอนนี้ทุกวันนะของ
อะไร พูดอะไรไม่ได้ยินหรอก
เดี๋ยว
หูกูตันด้วยเพลง ไม่เปิดเพลงดัง ยกยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โยกเข้าไปจ้าน้องจ๋าโยกเข้าไปจ้า สาวชัยภูมิของแท้ เออต้องของแท้ ตะลึง
มาแล้วสลิด